ไม่ไปไหน เดี๋ยวโอ้โห เติบ นี่ครับทุกคน ดุก นี่นะครับทุกคน ปลา นะครับ โอ้ ตัวย้อยบอกว่าพี่เดินร้าน โอ้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
อาชอน
กี่ตัว3ตัว4ตัว สองตัวแบบนี้ อันนี้หม่ำเลขเหรอ โอ้ดีนี่ปลาช่อน ครับ ปลาช่อน โอเคนะครับ
ทีนึงว่ะได้สามตัวเลย
ทีหนึ่งสามดอกอ่ะเฮ้ยทำอะไรวะ
มันคือว่าทีนึงสามดอกนับเหลือ
ทีหนึ่งสามดอก
ฮะนับเหลือทีนึงสามดอก
นี่
ไหนเลยดิไหนอะ
ดูจับ
ไหน
นี่ตัวนี้กัน เอียดตัว
ได้เดี๋ยวนั้นเย็ด
พลัง
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
โจร เอาเลยล่ะ ตาไปดู
ครับทุกคนก็วันนี้ลงโพละกันอีกแล้วนะครับทุกคนหว่านแห เห็นว่า คู ปลาช่อนนะครับ เอารอลุ้นกันครับ มันไม่ไปไหน ครับทุกคนตอนนี้ก็รื้อเสร็จไปหนึ่งลูกนะครับหม่ำปลาช่อนนะครับก็ได้คนหนึ่งก็ประมาณ4-5 ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็ จะไปต่อกัน ลูกต่อไปนะครับทุกคน บายครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับทุกคน ก็แถวนี้ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทุกคนเขาก็จะทำสุมไม้ใส่ไม้ทำโซะไว้นะครับหรือว่าแถวบ้านเขาจะเรียกว่า ทำหม่ำนะครับทุกคน ทำหม่ำใส่หม่ำไว้ พอเวลาช่วง หน้าแล้งเขาก็ จะมา เอาอวนนะครับอวนปิดหัวปิดท้ายล้อมนะครับแล้วก็รื้อไม้ขึ้นแล้วก็หว่านแห นะครับ ก็คือจะ จะเล่นช่วง หน้าแล้งอย่างเดียวนะครับทุกคนช่วงหน้าฝนก็คือปลามันจะไม่อยู่ นะครับช่วงหน้าฝนช่วงหน้าน้ำ ก็คือช่วงหน้าแล้งปลามันก็จะหาที่พึ่งนะครับหาที่พึ่ง ไปอยู่ตาม สุ่มไม้ที่เราสุ่มไว้ น่าจะเล่นลูกนี้ครับ ทุกคน ก็โซะก็ทำไว้นะครับทำไว้หลายๆโซะ <coughs> พอช่วงหน้าแล้งเราก็มา เอาอวนปิดหัวปิดท้ายแล้วก็ รื้อไม้ขึ้นแล้วก็หว่านแหนะครับ ทุกคนก็เล่นได้หลายรอบนะครับ ลงได้หรอ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวก็จะรื้อลูกนี้ต่อนะครับ ทุกคน เล่นหน้าแล้วมั้ยนะ
ไม่เลยที่
นี่เหรอตั้งเหล็กนู้น นี่ครับ เดี๋ยวก็จะควบสองลูกเลยนะครับทุกคนนี่อีกลูกหนึ่งแล้วก็ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับก็ปิดอวนข้างล่าง แล้วก็ข้างบนนะครับแล้วก็รื้อไม้ขึ้น
แล้วไม่ท้ายเนาะ
ไหน
ไม่ท้ายมา
นี่
โอ้ท้ายอยู่
น่าว่าไม่ลือที่นี่กว้างก้นมานี่
เร็ว
ไล่บินเลยเหรอนะ
เดี๋ยวขึ้นฐานนี้ไม่ต้องลง
ตอนนี้ก็ ไม้ขึ้นใกล้เสร็จเลยครับทุกคน น้ำเพียงหัวเข่า
เดี๋ยวลงให้
<laughs> หม่ำปลาช่อน ปล่อย ตอนนี้ก็รื้อไม้เซ็ตนะครับทุกคนเซ็ตเรียบร้อย กบ เอาแหนะครับทุกคน ก็คูแบบนี้ก็คือรอปลาขึ้นนะครับปลาช่อน
มาแล้วเดี๋ยวนึกว่าเขาจะเดือดขึ้น เนี่ยเจ้า อยู่อะไรนี่ มันคือว่าอนาคอนด้าไหมตัว เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว มันว่าคนที่เขากันเดือดขึ้น มันว่าอนาคอนด้ามันตกใจนี่
เราคนเดียว ลาคนด้าอยู่ที่ลมว่า
โอ้ โด
โอ้ขึ้นแล้วนู้
เอาเลยมันกลับมาแล้ว
มันไม่ไปไหน เดี๋ยวเอาโอ้โห เติบ
มาแล้วเฮ้ย เจอบิ๊กเจอบิ๊ก ไหน ไหน โอ้ ตรงนี้เล่นเร่ง ไม่ทำเวลาแล้วจริง
ไม่ใช่ธรรมดา
ต้องจักกันหน่อย
ไม่ลูกโอนเอาโอน
เขาจักขึ้นน้ำหรอ
เอาปลาโอนก้อน
งั้นมาอยู่มั่มพินเน่นี่เองแบบ
นี่ทุกคน เนื้ออ่อน ทุกคน ดุกเนื้ออ่อนดุกนา นี่นะครับ แกะ ติด นี่ครับทุกคน ดุก จะเท่าฮิต
ถ้าหนับเต็มตะเพียนทองนะถ้าหนับตัว มั่ง
นับเต็มใช่ไหม ตาหนูเก็บปลาก่อน เกี่ยวโน่นอยู่ข้างๆปลาชนไม่ขึ้น นี่ทุกคน
ติดตั้งไว้ก่อนกัน
ปลาช่อน
ไปละ
ให้ปลาด้านก๋วยเก็บ ไหนปลาลัด
เดี๋ยวเห็นไม่ชัด นั่นยกไปแล้วแกตักมันนะ
โอ้ ปลาลาด ทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็ รื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทอดเรียบร้อยนะครับทุกคนหม่ำนี่ ครับ ก็เอาอวนขึ้นเอาไม้ลงนะครับ ปลาทุกคน พอได้นะครับผมปลาดุกปลาช่อนแล้วก็ลูกปลา ไปนี่เดี๋ยวเก็บปลา นี่ครับทุกคน ปลาลูกปลาเล็กๆ เก็บให้เม็ดนะครับ นี่นะครับทุกคน ปลา นี่นะครับทุกคนปลา บ่าวจักได้วันนี้นะครับก็ ประมาณสัก 2-3 กิโลได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูของทีมงานนะครับแต่ละคน ใส่กระสอบครับ ก็ได้เลยนะครับหรือ2 ลูกเดี๋ยวก็เขาจะไปเล่นกันต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดู นี้ของ พี่เด่นสารนะครับ ทุกคนปลา นะครับ โอ้ ตัวย้อยบอกว่าพี่เด่นสาร ว่าตัวย้อยอยู่ วันก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ เอาไม้ลงนะครับทุกคนเอาไม้ลง ก็วันนี้บ่าวจักษ์ก็คือไม่ได้ถ่ายเต็มที่นะครับทุกคนเพราะว่า มา หว่านแหเองด้วยนะครับ ไม่ได้มาเป็นตากล้องนะครับก็เดี๋ยวไปดูปลากันครับ ดูปลา ทีมงาน ไปดูครับ โอ้ยเดินเจ็บ ขาหมดนะครับทุกคน โอ้ผมมีคำได้เยอะ โอ้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
อาชอน
กี่ตัว3ตัว4ตัว หลายตัวผมนี่ อันนี้หม่ำเลขเหรอ โอ้ ลงได้นะ2ตัวนี้ นี่คอยปีคอยปี คนปีนี่ปลาช่อน โอ้ปีได้ตัวย่อยบุ ครับทุกคนโอ้4-5ตัว สวยเลยครับ ดูของมังตานะครับทุกคนปลา นะครับ ชน โอ้โห ชนล้วนๆเลย ของมังตาล ประมาณสัก เกือบ3 กิโลนะครับทุกคนโอ้โห เด็ดเลยครับผม ครับ ปลาช่อน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะไปรื้ออีกลูกหนึ่งนะครับทุกคน ขับตามไปนะครับ ก็คือรอบนี้ก็คือเขามา ลื้อ เอาปลาช่อนนะครับทุกคนหม่ำปลาช่อน ก็คือเล่นน้ำตื้นๆนะครับถ้าว่า ตรงน้ำลึกก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่า <laughs> ก็คือนี้เขาอยากกิน อยากปลาช่อนอยากได้ปลาช่อนกันก็เลยมาเล่นหม่ำปลาช่อนกันครับ แต่ถ้าว่าเหมือนปลาลูกปลาที่รื้อวันก่อนก็คือต้องเล่นน้ำลึกนะครับก็วันนี้ทีมนี้ก็คือ เขามาหาปลาช่อนก็เลยต้องรื้อหม่ำปลาช่อนนะครับทุกคนปลาช่อนก็คือทอดงมหว่านแหงม ก็บ่าวจักก็ ไม่ได้ถ่ายมากนะครับวันนี้ พอดี มาหว่านแหเองด้วยนะครับไม่ได้ปลาตากล้องมาส่วนวันก่อนก็คือบ่าวจักก็เป็นตากล้องเองนะครับไม่ได้ทอดแหนะครับวันนี้ทอดเองด้วยเป็นตากล้องด้วยก็เลย ไม่ได้ถ่าย ช็อตเด็ดๆบางช็อตที่ว่าติดปลาช่อนนะครับไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันต้องทอดแหแล้วก็ต้องงมนะครับทุกคนงม ปลาช่อนถ้าเราทอดลากก็คือมันจะไม่ติด นะครับต้องทอดงมอย่างเดียว ตอนนี้ก็ขี่ตามหลังกันไปจะไปรื้ออีกลูกหนึ่งนะครับทุกคนก็คือหม่ำปลาช่อนเหมือนกันนะครับอีกลูกหนึ่ง เราเรียกวังน้ำใสนะครับแต่บ่าวจักก็น่าจะ คงต้องกลับก่อนนะครับตัวเดียว เพราะว่าปลาก็ได้พอกินเลยครับ ทุกคนมา สนุกสนุกกับทีมงานเพราะเดี๋ยวต้องขับรถกลับยะลาอีกนะครับอีกไกล นะครับ นี้นะครับทุกคน วังน้ำใส
เดี๋ยวเราเคยเล่นใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวลูกไหน
ลูกนี้นะไหวผ่าน
เราลูกในคู่ถ้อยเนี่ย
เลือกบนสูง
ดูข้างนอกดู
ข้างนอกพี่เล่นเดี๋ยวก่อน
ได้ลุยไหม
ก็ที่พี่บอกว่าทำงานไปก่อนแล้ว
โอ้ที่ว่าตัด
ก็นี่เลยต้องมาเล่นในนี่เลย เข้าใจไหม นะ มาเลย เข้าใจไหม เดี๋ยวเราไปยิงจากสุดซอยแล้วกันเช่นผลไหม
ครับทุกคนก็วันนี้ก็บ่าวจักรก็กลับก่อน นะครับก็หรือแค่2ลูก2หม่ำนะครับก็ ทีมงานก็เขาเล่นกันต่ออีกลูกนึงนะครับ ทุกคนก็ บ่าวจักรก็ได้พอกินแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องกลับไป ธุระอีกนะครับกว่าจะถึงยะลาก็ ใช้เวลาก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอีกนะครับทุกคนขับรถกลับบ้าน นะครับ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับทุกคนไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยพามาหว่านแหรื้อไม้รื้อหม่ำกันอีก นะครับก็วันนี้ก็ ถือว่าได้ปลากลับ ก็ประมาณเกือบ3 กิโลนะครับก็ทีมงานเขาก็ได้เยอะนะครับทุกคนปลาช่อน ปลา ลูกปลาขาวๆแล้วก็แต่ว่าเขาเน้นปลาช่อนนะครับรอบนี้ก็คือมาเล่นหม่ำปลาช่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจักร พาลุยด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับทุกคน กลับนะครับ